ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ทิดบ้วนบางประมาเป็นใครมาจากไหน กรุณาเปิดไปที่ BUAN Channel และ รายการวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด จะมีประวัติโดยย่อของทิดบ้วนบางประมาอยู่ที่นั่น และวันนี้ผมทำอะไร ที่ไหนอย่างไร กรุณาติดตาม รายการทาง ช่อง BUAN Channel วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านก็จะรู้และก็ติดตาม ผลงานที่ทิดบ้วนบางประมาได้ทำอยู่นะครับ สัปดาห์นี้อาจจะถือเป็นสัปดาห์พิเศษสักหน่อย เพราะว่า เรามีวันที่ สิบสอง เป็นวันมาฆบูชา ท่านไปฟังนะครับ ข้อคิดมาฆบูชา หกแปด และ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เป็นรอยต่อระหว่างมาฆบูชาและวาเลนไทน์ นะครับ และวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ หกสิบแปด วันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภา แต่ สิบสี่ กุมภาปี หกแปด กับ สิบสี่ กุมภาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่าๆหรือ ยี่สิบ กว่าๆมันเป็นวันเดียวกันจริง สิบสี่ กุมภา แต่ความรัก มันก็แตกต่างกันไป ในแต่ละช่วงวัย ในวัยเด็ก เราก็มีความรักผูกพันเทิดทูน อยู่กับพ่อแม่ นะฮะ และ บางคน เริ่มแตกเนื้อหนุ่มเนื้อสาว อิทธิพลของฮอร์โมน ก็ทำให้มีความรักระหว่างหนุ่มสาว นะครับ พอเริ่ม เฒ่าชะแลแก่ชรา ก็เริ่มรักสมบัติพัสถานที่มี นะแล้วก็เริ่มห่วงเริ่มหวง พออายุมากๆก็ เริ่มรักห่วงลูกหลาน เพราะความรักมันก็เหมือนห่วง ห่วงโซ่อันใหญ่ เพราะฉะนั้นห่วงนี้ จะเป็นห่วงที่ล่ามเราไว้อยู่กับความทุกข์ หรือห่วงนี้จะล่ามเราไว้อยู่กับความสุข ก็อยู่ที่ว่าเรารักเป็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ผมมักจะบอกกับใครๆเสมอบอกว่า ถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ หรือจะเกิดเป็นสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นน่ะ เขาต้องการอะไรเป็นพื้นฐานของชีวิตครับ ที่เขาต้องการคือความปลอดภัย ของชีวิต คนก็ต้องการ สัตว์แต่ละตัวก็ต้องการ นะพืชก็เช่นเดียวกัน มันต้องพยายามมีหนามมีขนเอาไว้คันนะอย่างตำอย่างเออตำแยอย่างเงี้ย นะครับ ใครไปโดนขนเขาก็จะคัน นะมันเป็นความพยายามป้องกันตัวเองเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัย นะครับคือ ความปลอดภัยเป็นหัวใจแรก ที่มนุษย์ต้องทำงานหาเงิน เห็นไหมทุกชีวิตต้องกินต้องอยู่ อันนี้เพื่อความปลอดภัยของชีวิต นะเพราะฉะนั้นความปลอดภัยทางกายกับความปลอดภัยทางจิต นี่คือพื้นฐาน นอกจากพอได้ความปลอดภัยแล้ว มนุษย์สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ต้องการอะไรครับ ต้องการความรัก สองสิ่งนี้คือความปลอดภัยและความรัก จงมีสิ่งเหล่านี้ให้กับมวลมนุษยชาติ มอบให้กับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย เหมือนพระท่านว่า สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย นะ แต่บอกว่าต้องเบียดเบียนบ้างเล็กน้อยก็สุดแท้แต่สภาพแต่ว่าอย่าเบียดเบียนกันโดยจงใจ พี่น้องครับ นี่ก็คือความรัก และ ที่มาของวันวาเลนไทน์ ชื่อนี้ไม่ใช่อยู่ๆเขาก็มาตั้ง ว่าวันวาเลนไทน์ นะทำไมไม่เป็นวันปลาบูเป็นวันปลาบึกแล้ว วาเลนไทน์เป็นชื่อของนักบุญ ชื่อว่าเซนต์วาเลนไทน์ นะฮะนักบุญผู้นี้ เป็นผู้ที่มีความรัก ในขณะเจ้าผู้ครองนครในยุคนั้น ไม่ประสงค์เช่นนั้น นักบุญผู้นี้ก็ได้รับผลกรรม แห่งการเผยแพร่ความรัก อันนี้ก็ไปสืบประวัติค้นเอาเองทิดบ้วนบางว่ามาไม่อยากมานั่งเล่ารายละเอียดเอาแค่ว่าพอรู้ว่าคำว่าวาเลนไทน์มันมาจากไหน นะ อ่าไม่ใช่บางคนวันวาเลนไทน์ กลายเป็นว่า ถ้ามาแล้วก็เป็นตายละ คือหมายความว่าผิดลูกผิดเมียผิดผัวกับเขา ก็ถึงแก่ชีวิต อันนั้นรักไม่เป็น รักไม่ถูกต้อง นะครับ เพราะฉะนั้นวันวาเลนไทน์เข้ามาในประเทศไทย ผมก็ดีใจว่าประเทศไทยไม่รังเกียจคำนี้ไม่รังเกียจวันวันนี้ จนกระทั่งนำมาปฏิบัติ จนกระทั่งแซงหน้าประเทศเจ้าภาพไปแล้ว ท่านไปดูสิครับ กิจกรรมวาเลนไทน์ตาม ห้างสรรพสินค้า ตามโรงเรียนตามครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ย โอ้ยเราทำสักคึกคักเลยประเทศไทยสุดยอด มันตรุษจีนนะครับ ตรุษจีนน่ะประเทศจีนต้นตำรับยังงงนะ หลายคนบอกเดี๋ยวนี้มาตรุษจีนมาประเทศไทยครับ <laughs> เพราะอะไรของเราทำได้ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเขาสิ หรือไง อ่านี่ก็อวดอ้างไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ นะครับมันอันนี้ดี แต่ ปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน พอถึงวันวาเลนไทน์ มันกลายเป็นรักไม่เป็น รักไม่เป็นบางคนรักไม่เป็น มีแต่ความเกลียดชังให้กับผู้คน บางคน มีความรักละ แต่ วิถีวิธี แห่งความรักไม่ถูกต้อง นะฮะหรือจะเรียกว่ารักไม่เป็นยังครอบคลุมอยู่ก็คงได้ นะครับเพราะฉะนั้นลำดับแรก จากที่เป็นคนเกลียดชัง นะเกลียดคนนั้นโกรธคนนี้ วันวาเลนไทน์วันนี้ท่านต้อง เลิก บอกตัวเองก่อนว่าเลิกเกลียดเลิกโกรธ เคยเกลียดไอ้คนนั้นโกรธไอ้คนนี้เกลียดมันมายี่สิบปีแล้วปะโถ คุณจะเก็บมันไว้ทำอะไร นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลิกเกลียดเลิกโกรธ และพอเลิกเกลียดเลิกโกรธอยู่ๆจะให้ไปรักเลยมันยังทำใจไม่ได้ นะ ช่วงต่อมาเดือนต่อมาวันต่อมา เราก็อาจจะนึกถึงไอ้เจ้าหมอนี่ เราก็รู้สึกเฉยๆรู้สึกเฉยๆครับ นะครับ พอรู้สึกเฉยๆเราก็ จะเลิกโกรธเลิกเกลียดได้ละ เอ๊ะ คิดไปคิดมา เขาก็มีส่วนดีอยู่เยอะนะ เราก็เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เรารักเขาดีกว่า นะครับ รักเขาดีกว่า และเมื่อเรารักเขาเขาก็จะรักเรา หรือเขาไม่รักเราก็เรื่องของเขาไม่เรื่องของเรา เอ่อเรื่องของเราคือเรามีหน้าที่เรารักทุกคน ใครจะเป็นศิษย์อาจารย์บ้วน ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ที่เคยมาฝึกอบรม วิชาเกษตรวิชาอะไรกับผมหรือจะเป็นลูกศิษย์ที่เรียนในมหาวิทยาลัยหรือเป็นลูกศิษย์ลูกหากัน ใน ระบบสื่อโซเชียล ถ้าท่านให้เกียรติผม นับถือผมเป็นอาจารย์ ท่านก็จะต้องพกคาถาแห่งความรัก ของผมติดตามไปด้วย นะครับ นะ คุณโกรธผมเรื่องของคุณเรื่องของผมผมมีหน้าที่รักคุณรัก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 ทุกคน นะครับ รักทุกคน นะนี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ให้กับผู้คนทั้งหลาย ทีนี้ วันวันวาเลนไทน์ ปีนี้ ท่านรัก รักอย่างเดียวไม่พอ คือเรารักอยู่ในใจแล้ว ถ้าเราได้แสดงออกซึ่งความรัก ไปให้คนเหล่านั้นได้ทราบเนี่ย มันก็จะเป็นความปิติยินดี ทั้งผู้ที่ ได้รับความรักจากเรา และตัวเราเอง ได้ส่งมอบความรักจนถึงที่ถึงตัวถึงบุคคล นะฮะ ก็จะเท่ากับว่า เราได้มอบความรักครบวงจร นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้วิธีแสดงออกซึ่งความรัก ในยุคปัจจุบัน เราก็เอาโทรศัพท์มือถือมา ส่งดอกไม้ดอกกุหลาบ เราก็เอาโทรศัพท์มือถือมาส่งข้อความแห่งความรัก หรืออะไรก็แล้วแต่บางคนก็โทรศัพท์ไปหาเราเป็นลูกเราก็ควรจะไปหาพ่อแม่ไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงท่าน ท่านจะได้ดีใจ นะหรือเราจะรักลูก การแสดงออกซึ่งความรักถ้าใกล้กันเราก็กอด แต่กอดอย่างเดียวเนี่ย ถ้ากอดแน่นจนกลายเป็นไปรัดคอเขา มันก็ไม่ได้ กอดแล้วต้องปล่อยรังสีจิตใจไปด้วย ไอ้คำว่ารังสีจิตใจนี่ ท่านฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะค่อยๆฟังไปกันแล้วกัน นะ คือ เราเดินเฉียดคนฉันรักคุณนะ เธอเป็นเพื่อนมนุษย์กับฉันนะ เนี่ยครับเรียกรังสีจิตใจ ปล่อยรังสีจิตใจแห่งความรัก ไปกับอ้อมกอด ปล่อยรังสีจิตใจกับความรักไปกับคำพูด ปล่อยรังสีจิตใจแห่งความรักไปกับโทรศัพท์ หรือบางคน รักแต่ไม่รู้ปฏิบัติยังไง ไม่รู้จะบอกรักคุณยังไง เขาก็มอบดอกกุหลาบ ท่านก็ไปฟังผมก็พูดเอาไว้หลายครั้งแล้วพูดบ่อยเดี๋ยวแฟนจะเบื่อหาว่ามาพูดซ้ำซาก ว่าทำไมเขาใช้ดอกกุหลาบเป็นดอกไม้แห่งความรัก นะฮะเพราะกุหลาบหน้าฝนก็มีโรคหน้าหนาวมันก็มีโรคหน้าแล้งมันก็มีแมลงรบกวน นะทั้งตลอดทั้งปีก็มีทั้งโรคทั้งแมลงรบกวน มันเหมือนความรักอะครับ ความรักมันต้องการการทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงทุกวันเวลา ผมถึงพูดกับลูกศิษย์และก็ผู้คนทั้งหลายว่า หัวใจมนุษย์เนี่ย มันเปราะบางเหมือนผิวมังคุด บางคนบอกอะไรจาน ผิวมังคุดมันหนาเตอะตะ มันบางที่ไหนเล่า มันต้องเติมไปอีกคำ คือมันบอบบาง ถ้าบางหนาบางทีเราไปวัด นะด้วยองศาว่ามันกว้างมันแคบเท่าไหร่ นะแต่ว่าถ้าเราบอกว่าหัวใจมนุษย์มันบอบบางเหมือนผิวมังคุด หมายความว่าถ้ามันถูกกระทบกระแทกด้วยคำพูดด้วยสายตาด้วยวาจาด้วยการปฏิบัติ มันจะรู้สึกเจ็บจี๊ดเข้าไปในหัวใจ นะครับ เหมือนกันครับ มังคุดเนี่ย เวลาคุณจะเก็บ คุณต้องเก็บทีละลูก แล้วทนุถนอม นะแต่ถ้าคุณไปเอาเก็บมังคุดถ้าคุณเอาถุงกาแฟ นะทำเป็นเหมือนถุงกาแฟแล้วไปสอยมังคุดเพราะคุณปีนขึ้นไปไม่ไหว คุณไปสอยมังคุดเนี่ย ถ้า มันตกลงมาแล้วกระแทกกัน นะเลยระดับถุงกาแฟช้ำแล้ว คุณไปซื้อมังคุด คุณไปบีบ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  แม่ค้ามังคุดก็จะมองค้อนว่าเฮ้ย พรุ่งนี้มังคุดฉันก็แข็งหมดแล้วสิ นั่นมันจะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นหัวใจมนุษย์บอบบาง โบราณก็ถึงพูดไง ถ้าคุณรักใคร คุณก็ต้องรู้จักเกรงใจกัน แล้วก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะครับ เอาใจเขา มาใส่ใจเรา จะพูดอะไรเอ๊ะพูดคำนี้ไปเนี่ย เอ่อ เขาจะรู้สึก ว่า อย่างไงบ้าง บางคนอ้างครับ โอ้ยที่ดุด่าเองเนี่ย เพราะรักนะ ไม่รักไม่ด่าหรอก เฮ้ย การแสดงความรักมันไม่จำเป็นต้องด่า มันใช้วาจาที่อ่อนหวานได้ มันมีถ้อยคำที่อ่อนหวานได้ นะไม่จำเป็นต้องดุด่ากันแบบด้วยถ้อยคำที่รุนแรงหรือต้องเอาไม้เรียวมาเฆี่ยนมาตี แล้วถึงจะบอกว่า รัก ผมเนี่ยครับ เคยสอนลูกตอนเด็กๆนะ ลูกบอกพ่อ ไปเอาไม้มา บอกเอามาทำอะไร มาตีผมเลย ดีกว่าที่พ่อพูดอีก เพราะว่าเจ็บกายนะ มันไม่เท่ากับที่พ่อกำลังนั่งบ่นนั่งพูดเห็นไหม <laughs> เขาเรียกว่าวาจาเจ็บจี๊ดเข้าไปในหัวใจ เพราะฉะนั้น วันวาเลนไทน์นี้ ผมมีของมาฝากท่าน ไม่ไม่ใช่มีของมาฝากมีเรื่องมาฝาก ให้เป็นภาระ กับแฟนรายการสักหน่อย ฝากใครครับ ฝากพ่อ ฝากแม่ ฝากบุพการีและ ผู้ที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรด แสดงออกซึ่ง ความรัก แก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ตามความเหมาะสม ว่าพ่อเราแม่เราเขาชอบแบบไหน เราจะแสดงออกซึ่งความรักกับเขาได้ยังไง ถ้าบางคนบอกโอ้ไม่โกรธกันอยู่ว่า ไม่รู้จะไปบอกรักเขาไงมันโกรธกันอยู่ ก็ง่ายๆไง การแสดงออกซึ่งความรักซึ่งกันและกันในเบื้องต้น คือกล่าวคำว่าขอโทษ ขอโทษครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้น ขอโทษค่ะ ผมผิดหนูผิดไปแล้วขอโทษครับผมผิดไปแล้ว การขอโทษเนี่ย เป็นสิ่งดี ถ้าเราไม่ทำพร่ำเพรื่อ ไม่ใช่พรุ่งนี้เมื่อวานก็ขอโทษวันนี้ขอโทษอีกแล้ว แล้วเรื่องที่ทำมึงก็ทำผิดซ้ำซากอยู่งั้น เนี่ยเพราะฉะนั้นคำว่าขอโทษครับผมผิดเองขอโทษครับหนูผิดเองก็ขอโทษกันซะ พอขอโทษเสร็จเราก็แสดงออกซึ่งความรัก วันวาเลนไทน์ไม่ใช่วันเสียตัวแห่งชาติ เหมือนที่เด็ก รุ่นหนุ่มรุ่นสาวทุกวันนี้เข้าใจว่าเฮ้ยวันวาเลนไทน์คือวันที่เขาอนุญาตให้แสดงความรักกันได้โดยเปิดเผย ไม่ใช่วันเสียตัวแห่งชาตินะครับ ต้องรักนวลสงวนตัวไว้ นะฮะด้วยการที่ยึดมั่นในศีลข้อสาม และมีหลักธรรมข้อสามคือความสังวรในกาม นอกจาก ผมฝากให้ท่านไปแสดงออกความรักกับบุพการีท่านแล้ว ก็คือ การที่ให้อภัยกันกับคนในครอบครัว แล้วก็รักกัน กับคนในครอบครัว นะครับ รัก เลยเถิดไปถึง สรรพสัตว์ทั้งหลาย เนี่ยอย่างวันวาเลนไทน์เนี่ย นะผมก็จะต้องเลี้ยงพิเศษ สุนัขรอบบ้านเกือบสามสิบตัว ใครที่ติดตาม รายการไลฟ์สดทาง Facebook อยู่ และทาง TikTok ของผมเนี่ย แล้วเราก็เอาคลิปไปลง YouTube เนี่ยนะ ท่านก็จะ ได้ฟังว่าในขณะที่ผมกำลังพูดเนี่ย ผมก็จะมีสุนัข หลายตัว มานั่งอยู่ หลังบ้าน และบางครั้งมันก็จะเห่าหอน เห่าไม่ค่อยเห่าส่วนมากจะหอน นะครับ แทรกเข้ามาในขณะที่ผมกำลังจะทำรายการ ในห้องบันทึกเสียง ก็มีสุนัขอีกสองตัว นะฮะ ตัวหนึ่งเป็นสุนัขสามขา รับมาจากหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ที่ขายของอยู่ที่ตลาดนกฮูกในอดีต เขาก็หาบ้านให้สุนัขอยู่เพราะสุนัขตัวนี้ จะถูกทำร้าย ผมก็เลี้ยงไว้วันนี้ไปไหนก็ขอโดดขึ้นรถไปด้วย เป็นสุนัขบางแก้วสามขาครับ เขาโหยหาความรักมากแต่ก่อนเขาไม่เคยได้รับความรัก พอก็ได้รับความรักกับผมและทีมงาน เขาก็ เรียกว่า ห่างตัวไม่ได้ละ อันนี้ก็เรียกว่ารักจนหลงว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นไปอ่านหนังสือทิดบ้วนนะ เรารักกัน ที่เรารักกันเพราะเราไม่ได้เกลียดกัน เราไม่เกลียดกันเราอาจจะยังไม่รักกัน ความรักความชังเป็นเรื่องสภาวะอารมณ์ เราจึงต้องหมั่นปรุงแต่งอารมณ์ให้อยู่ในภวังค์แห่งรัก รักยาวนาน รักนิรันดร์ ไม่ใช่รักแบบหลง หลงเข้าใจว่ารัก เธอรักฉันจริงหรือเปล่า ถ้าเธอรักฉันจริง เธอต้องปฏิบัติต่อฉันอย่างไร นี่ มีอยู่ในเพลงเรารักกันแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นรักเพื่อนมนุษย์ รักสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะ และก็ รักโลกด้วยการปลูกต้นไม้ เช่นผมก็จะปลูกต้นไม้ เรียกว่าปลูกป่าหน้าสวน นะครับ ปลูกป่าหน้าสวน อ้าว วันนี้ขอบพระคุณแฟนๆรายการทุกท่านที่ให้เกียรติทิดบ้วนบางประมาติดตามรับฟังและก็ช่วยบอกต่อๆไปยังผู้คนทั้งหลายเป็นการมอบวิทยาทาน วันนี้ ก็ อาจจะทำตัวเป็นหลวงพ่อบ้วนไปหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มิได้อวดอุตริ แต่เชื่อมั่นว่าตนเอง อยู่ในศีลในธรรม นะฮะ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร